กราบเรียนท่านอธิการบดี ดิฉันในนามของศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษา รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการ ด้วยความเคารพรักและอาลัยยิ่ง ศาสตราจารย์ ดร.วิจิตร ศรีสอ้านในวันนี้ ตามที่ศาสตราจารย์ ดร.วิจิตร ศรีสอ้าน นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ซึ่งท่านเป็นอธิการบดีผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้ถึงแก่อนิจกรรมนั้น ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษาตระหนักในคุณูปการของท่านที่มีต่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และวงการการศึกษาในประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง จึงได้จัดทำนิทรรศการด้วยความเคารพรักและอาลัยยิ่ง ศาสตราจารย์ ดร.วิจิตร ศรีสอ้าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ประวัติ ผลงาน เกียรติคุณของท่านอาจารย์วิจิตรนะคะ และเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งอ้างอิงผลงานของท่านอาจารย์ ให้กับนักศึกษา คณาจารย์ บุคลากร และผู้สนใจทั่วไป
วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ผมได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิด งานนิทรรศการด้วยความเคารพรักและอาลัยยิ่งศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิจิตร ศรีสะอ้านในวันนี้นะครับ ในวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ พวกเราก็ จะทราบกันโดยทั่วไปว่าเป็นวันหนึ่งที่เราได้สูญเสียบุคคลที่สำคัญของเราเป็นคนที่เราเคารพรักแล้วก็ คนที่เราชื่นชมท่านเป็นอดีต ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านเป็นนายกอธิการบดีผู้ก่อตั้งของมทสเราแล้วก็ล่าสุดที่ท่านดำรงอยู่ก็คือการเป็นนายกสภาของมหาวิทยาลัยเรานะครับ ท่านได้อนิจกรรมในวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา ถือว่าเป็นวันที่ท่านยังทำงานอยู่นะครับในวันที่ สามสิบ เพราะว่าวันที่ท่าน ถึงแก่อนิจกรรมเนี่ยท่านกำลังจะแต่งตัวเพื่อจะมาประชุมสภามหาวิทยาลัย ในวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา แล้วเราก็รู้ข่าวจากท่านในช่วงช่วงเช้านะครับที่ท่านได้มีอาการไม่ดีแล้วก็ได้ส่งตัวเข้าไปที่โรงพยาบาล แล้วก็ถึงแก่อนิจกรรมประมาณในช่วงสายของวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ ก็นำมาซึ่งความ เศร้าโศกเสียใจของพวกเราทุกคน เพราะถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีคุณูปการกับวงการศึกษานะครับ เราเรียกท่านว่าเป็นพ่อใหญ่ ของมทส ทั้งคณาจารย์บุคลากรนักศึกษาทุกคนที่เป็นศิษย์เก่าโดยเฉพาะเนี่ยก็จะรู้จักแล้วก็เรียกท่านอยู่ตลอดเวลาว่าเป็นพ่อใหญ่ ของมทสเรานะครับ ท่านเป็นนักการศึกษาแล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีงาม แล้วก็มีคุณูปการอย่างยิ่งใหญ่ต่อวงการอุดมศึกษาของไทยเรานะครับ ดังนั้นด้วยความเคารพรักและอาลัยยิ่งทางมหาวิทยาลัยนะครับ โดยทางศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษานะครับ เราก็เลยได้จัดนิทรรศการ ด้วยความเคารพรักและอาลัยยิ่งศาสตราจารย์ดรวิจิตร ศรีสอ้าน